สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม 7 บาปนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพาทีมมนุษย์นะครับผมไป auto นะครับสัตว์อสูรนกกันนะครับ <laughs> คือเราจะกดแต่การ์ดด้านขวาอย่างเดียวเลยมันแทบจะ auto เลยคือถ้า auto ได้เนี่ยก็จะกด auto ไปแล้วนะกดแค่การ์ดด้านขวาอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคครับผมไปดูทีมกันทีมของเรานะครับก็มีอาร์เธอร์เคออสนะครับปา LR นะครับตามด้วยล็อกซีฟ้าครับและปิดท้ายด้วยบันแสงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวประสานนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถใส่ตามผมได้เลยนะให้เน้นล็อกซี่ฟ้านะครับใส่ซาเรียวแดงนะครับผมตามด้วยบันนะครับใส่มาเอลไว้นะครับเพื่อเพิ่มความแรงของ skill นะและป่า LR นะครับผมก็ใส่เมอร์ลินนะครับตาม step นะครับผมเพิ่มอัตรา critical นะในด้านอุปกรณ์นะครับผมทุกตัวนะครับผมใส่โจมตี critical นะยกเว้นอาร์เธอร์นะครับที่ใส่เลือดป้องกันนะครับผมหรือใส่เลือด damage critical นะครับส่วนการ์ดนะครับจะเป็นการ์ดสัตว์อสูรหมาป่านะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยสามารถใช้การ์ดที่เพิ่ม damage นะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูการ auto นกกันนะครับผมเราจะกดแค่การ์ดไปด้านขวาอย่างเดียวเลยจนจบเลยนะต้องบอกว่าหลังจากนี้นะครับให้ถอดสมองนะครับแล้วก็กดแค่ใบด้านขวาอย่างเดียวเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะครับก็ลองดูตามคลิปได้เลยครับผม โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมถอดสมองนะครับที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเลยนะแค่กดอย่างเดียวนะครับผม <laughs> โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็จะทำให้คลิปนี้นะครับมีการมองเห็นได้มากยิ่งขึ้นนะยังไงก็ฝากด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับเล่นเกมสนุกครับ